สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมพลพันทิพย์กระดาษที่ช่อง Pon TripleP กันอีกครั้งหนึ่งครับ ในวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถ SUV ที่เร็วที่สุดในโลกบน Lap Record Nurburgring Nordschleife หรือที่เรียกกันว่า The Green Hell ในประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นที่ที่รถ production ทั้งหลาย อยากจะมาทุบสถิติความเร็ว Lap Record ที่สนามนี้ เนื่องจากมันเป็นสนามระดับตำนาน และมีระยะทางกว่า ยี่สิบจุดแปดสามสอง กิโลเมตร โดยล่าสุดครับเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Porsche New Cayenne รุ่นใหม่ สามารถขับทำเวลา Lap Record ใหม่ครับ ได้ที่เวลา เจ็ด นาที สามสิบแปดจุดเก้าสองห้า วินาที ตัวเลขเวลานี้ได้ทุบสถิติเดิมของ Audi RS Q แปด ที่ทำไว้อยู่ที่ เจ็ด นาที สี่สิบสองจุดสองห้าสาม วินาที นั่นจึงทำให้ The New Cayenne กลายเป็นรถ SUV ที่มีสมรรถนะสูงที่สุด และทำเวลาสถิติ Lap Record ที่ The Green Hell ได้เป็นเวลาดีที่สุดณขณะนี้ และสำหรับในคลิปต่อไปทางผมจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะครับ YouTube ช่องนี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ วันนี้ผมพลพันทิพย์การาต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ